สวัสดีครับเพื่อนๆหลังจากที่เรานะครับมีการสั่งซื้อสินค้านะครับจาก Lazada แล้วเนาะทีนี้เพื่อนๆเนี่ยอยากที่จะทำการรีวิวในส่วนของสินค้านะครับทำได้ไม่ยากเนาะ เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาแล้วเนาะมันจะมีตรงตัวเลือกตรงนี้นะครับจะเขียนว่าที่ต้องรีวิวให้เพื่อนๆนะครับทำการเลือกตรงนี้เข้าไปนะครับ ต่อจากนั้นนะครับเพื่อนๆจะเห็นสินค้าที่เราเนี่ยได้ทำการซื้อมานะครับ แล้วก็เรายังไม่ได้รีวิวนะครับถ้าเราทำการรีวิวไปแล้วก็จะขึ้นอีกแบบนะทีนี้เพื่อนๆต้องการที่จะรีวิวให้คะแนนเกี่ยวกับร้านค้าที่เราซื้อมานะครับเราก็เลือกสินค้าสำหรับดาวเยอะนั่นคือพึงพอใจมากนะถ้าดาวน้อยคือพึงพอใจน้อยนะครับฉะนั้นเพื่อนๆนะครับเวลาเลือกดาวนะครับเดี๋ยวทำความเข้าใจก่อนนะครับ พึงพอใจมากนั่นเองนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบให้ดาวเยอะๆก็แล้วกันนะครับโอเคเสร็จแล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะเขียนคอมเมนต์ได้นะ ว่าสินค้าเป็นยังไงนะครับถูกใจไม่ถูกใจเนี่ยเราก็มาเขียนได้นะครับตรงนี้นะมีช่องให้ใส่นะครับ เพื่อว่าคนอื่นๆเขาไม่เห็นเนี่ยเขาจะได้ตัดสินใจถูกนะว่าควรจะซื้อหรือไม่ควรซื้อเนาะ ส่วนใหญ่ผมก็จะไปดูรีวิวก่อนที่จะทำการสั่งซื้อด้วยนะครับผล นอกจากราคาถูก ก็สินค้าคุณภาพดียังก็ต้องมีรีวิวดีด้วยนะครับเป็น องค์ประกอบร่วมนะครับในการสั่งซื้อสินค้านะครับ โอเคนะครับในส่วนถัดมาเนี่ยเพื่อนๆอยากจะถ่ายรูปสินค้าก็ได้นะหรือว่าถ่ายเป็นวิดีโอก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับผมต้องการที่จะระบุตัวตนหรือเปล่าจะระบุก็ได้ไม่ระบุก็ได้นะแล้วแต่เพื่อนๆต้องการนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายรูปให้ดูเนาะ โอเคเนาะแล้วก็ถ่าย เพราะจริงๆเนี่ยมันจะมีอยู่อย่างหนึ่ง คือสินค้ากับรูปมักจะไม่ค่อยจะตรงปกอันนี้มันมีเป็นบางร้านนะแต่ถ้าร้านดีๆก็มีเยอะนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมถ่ายรูปเสร็จละง่ายๆนะครับ ก็จะส่วนถัดมาคือบริการขนส่งพอใจมากพอใจน้อยเนี่ยก็ให้บริการได้นะ ในส่วนสุดท้ายการบริการของร้านค้าเนี่ยตอบแชทดีหรือเปล่าพูดคุยกับเราให้ข้อมูลหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยมาเพิ่มมาบวกมาลบได้ แล้วก็สุดท้ายแล้วเราก็จิ้มคำว่ายืนยันเพื่อทำการส่ง ผลการรีวิว แค่นี้เองนะครับก็เรียบร้อยแล้วสำหรับการส่งรีวิวนั่นเองนะครับเพื่อนๆไปดูย้อนหลังได้นะครับ มันก็จะมีแสดงนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวสินค้าเนาะไม่ยากเนาะ ก็ลองไปทำตามกันดูนะครับผม